สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Pirates of the Adobe วันนี้เราจะอยู่กัน สอง วันเต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรเด็ดๆโดนๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะ แต่งเต็มขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกันขอ full turn ได้ไหมคะ
Wow.
เลิศอันนี้คือ soft ๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันกับ full course ตอนเย็นนี้นะคะ